พัดลมไอเย็นขนาด 40 ลิตร ราคาพันกว่าบาทเอง ระบบปั๊มน้ำอัตโนมัติ มีปุ่มทำความเย็น ปรับแรงลมได้ 3 ระดับ ให้ลมแรงแบบนี้ ถังเก็บน้ำขนาดใหญ่ 40 ลิตร มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก แล้วของในหนึ่งกล่องจะมีอะไรบ้าง unbox กันเลย unbox ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ของในหนึ่งกล่องก็จะมีพัดลมไอเย็นขนาด 40 ลิตร เจลเก็บความเย็น 4 ขวด ล้อ 4 อัน คู่มือวิธีการใช้งาน เดี๋ยวเติมน้ำเข้าไปก่อนเลยนะครับ เติมน้ำสะอาดเข้าไปได้เลย น้ำจะไหลลงไปทางด้านหลังตรงนี้ แล้วก็รูสีขาวตรงนี้นะครับ กดไปที่ปุ่ม cool ตัวเครื่องทำการปั๊มน้ำขึ้นมา แล้วก็ไหลล้นไปทางด้านหลัง เดี๋ยวเราเปิดใช้พัดลมนะครับ กดไปที่เบอร์1ก่อนเลย พัดลมเริ่มทำงานแล้วสำหรับใบพัดด้านหน้าให้เราใช้มือในการปรับนะ ปรับขึ้นก็ได้ จะปรับลงก็ได้นะครับ กดปุ่มสวิงซ้ายขวา ใบพัดด้านในจะสวิงไปด้านซ้ายและด้านขวา ช่วยกระจายความเย็นให้ทั่วพื้นที่ มาดูใกล้กันนะครับ ปุ่มทำความเย็น ปุ่มปรับแรงลม ปรับแรงลมได้ทั้งหมด 3 ระดับ ปุ่มสวิงใบพัดซ้ายขวา ด้านในมีใบพัดสวิงด้านซ้ายและด้านขวา ตรงนี้มีขีดบอกระดับน้ำคงเหลือ ผมเติมเลยค่า max ไปนิดนึงนะครับ อันนี้ไปทางด้านข้าง ด้านข้างจะมีรูแบบนี้ อันนี้ไปทางด้านหลัง มีแผงรังผึ้งขนาดใหญ่เต็มด้านหลังเลย ตอนนี้ตัวเครื่องเปิดทำงานอยู่ น้ำกำลังไหลลงไปเลยนะครับ ถ้าต้องการเดนน้ำทิ้ง ให้มาถอดปลั๊กเดนด้านหลังเครื่องตรงนี้ ด้านล่างมีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก อันนี้ก็เป็นล้อเลื่อนอย่างดี หมุนได้ 360 องศาเลยนะครับ มีระบบล็อกล้อกันไหลด้วย เดี๋ยวมาทดสอบแรงลมด้วยกระดาษกันนะครับ เริ่มมาที่เบอร์1อันนี้เป็นแรงลมเบอร์1เบอร์2อันนี้คือแรงลมเบอร์2และเบอร์3อันนี้คือแรงลมเบอร์ 3 ลมแรงลมเย็นแบบนี้เลย พัดลมไอเย็นเครื่องนี้จะช่วยเราเย็นมากขึ้นนะครับ ราคาพันกว่าบาทเอง และรับประกันสูงสุดอยู่ที่ 1 ปีเลย สนใจกดสั่งซื้อตะกร้าสีเหลืองหน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย ท่านใดมีข้อสอบถามเพิ่มเติม พิมพ์พูดคุยได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ